สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Jitty กันอีกแล้วนะครับผมโอ้แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Fly the Night Pocket Roblox กัน ดูซิทดสอบดีผมจะเริ่มแต่แบบระดับไม่เอาจริงถึงระดับเอาจริงบ้างนะตอนแรกระดับไม่เอาจริงก่อน อี พี แรกระดับไม่เอาจริงก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปเนี้ยไลค์ถึงพันหนึ่งอะเดี๋ยวผมเอาระดับเอาจริงมาให้ดูเลย มันจะแบบเป็นแสนอะของดิสองแสนสามแสนเท่ากับเวลาของเพลงเนี่ยนะ เออปีไซรันเอาเป็นอะไรก็ได้เอามา เดี๋ยว start solo เดี๋ยว start solo เสียงผมอาจจะไม่ดังนะทุกคนก็กลับขออภัยด้วยนะ เสียงจะไม่ได้ดังขนาดนั้น แต่ก็มีความดังอยู่ ใครอยากให้ผมเล่นเกม Jurassic World Game บ้าง ผมเลเวลสี่สี่เจ็ดนะ อุ้ยง่าย เฮ้ยทำไมสี่พันเองอะ สแปมไหมอยากสแปม ผมก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะเกมเนี้ย เออแบบนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เอาจริงเพื่อนผมเก่งเกมนี้มากเลยนะ คนที่ชวนผมเล่นเกมเนี้ยคือเพื่อนผมแต่คนที่โหลดเยอะภายในแบบยี่สิบอันจริงๆโอ้โห ซึ่งผมเล่นเก่งมากบอกเลย แข่งกับผมก็ได้แข่งสกอร์กับผมก็ได้ ถ้าไม่เชื่อ ใครได้สกอร์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้นะ สถิติสถิติสถิติ ในเกมจริงด้วยนะในเกมจริง ในเกมในเกมใน Roblox ก็ได้ แค่แล้วเดี๋ยวผมไปเล่นดอต่อ เฮ้ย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 สี่หมื่น สี่หมื่นเองเหรอ เพลงอะไรยังไม่รู้จักเลย วันนี้เราจะมาเล่นสามเกมใน Roblox กันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมผมสร้างได้ปกคลิปนะ เกมที่สอง คือ เกม ไอเดียที่ Intruder มันไม่ได้ไม่กล้าทำ มันยาว Intruder อะ เอาเกมไหนดีดอไหมดอไหม ไม่เอาจะดอตาย No Buy of Fail ดีกว่า Buy of Fail Buy of Fail Bike จริงๆผมเลือกมาแล้วแหละแต่แค่จำไม่ได้เฉยๆอ๋อมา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 เกมที่สองนะครับผม Bike of Hell จักรยานในนรก ใช่ไหม มองมองไปดูไป เกมนี้ผมชอบชอบสุดๆไปเลย เกมที่ผมคัดมาคือเกมที่ผมเล่นนะฮ่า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  โอ้ยไม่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  เอ่อห้านาทีเองเหรอ อันนี้ผมจะเล่นสองตานะเพราะมันมันมาก วันนี้ผมจะเล่นสองตาตา เดี๋ยวเดี๋ยว คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปคือผมผมไม่ว่างทุกคนผมไม่ว่าง แต่ที่ผมกลับมาว่างไง ที่ผมไม่ว่างเพราะผมแบบมีมีเรียนพิเศษ ผมมีเรียนพิเศษมานะครับทุกคน เดี๋ยวจะมีแต่ถ้ามีเรียนพิเศษอีกเดี๋ยวน่าจะอัดได้เพราะมันไม่ได้แบบอัดเรียนพิเศษอะไรเยอะขนาดนั้นมันแบบมัน ผมตอนนี้ผมอัดมากับอัดคลิปแบบสแปมรัวๆอยู่นะครับอัด แบบโอ้โหแบบ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปรัวคือผมแบบอัดเสร็จคลิปนึงแล้วก็ไปอัดคลิปนึงอัดไปเรื่อยๆอ่ะแบบนั้นนะ เออ อัดนั้นจริงๆก็แบบ รัวตลอดเลย โอ้ คือผมอัดแบบอัดรัวๆแล้วผมก็จะกลับมาอัดแบบนั้น ทุกคนคงสงสัยทุกคนสงสัยแล้วทำไมทำไมผ่านมาสองอาทิตย์แล้วยังแบบ ยังไม่ลงคลิปสักทีทุกคนน่าจะสงสัยหมดแหละ เออ ผมกลับมาลงคลิปนะผมกลับมาลงคลิปแล้ว แต่ระหว่างนี้ก็แบบบ่นไปเรื่อยบ่นไปเรื่อย แล้วมาคุย ว่า คิว แอนด์ เอ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยทำเลยใช่ครับผมไม่ค่อยทำเลย แล้วเดี๋ยวพูดว่าพี่พี่พี่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยลงคลิปเลย คิว แอนด์ เอ ก็ไม่ค่อยลงคลิป ครับ คิว แอนด์ เอ คือมัน มัน มันก็ได้แต่มันจะแบบ มันก็ซ้ำๆอ่ะ <coughs> โอ้ย รู้พอรู้รู้ยังรู้รู้ว่า เพราะผมมีเจ็ดสิบสี่ sub ใช่ไหม ห้าสิบ sub ผมฉลองไปแล้วจำได้แต่เจ็ดสิบ sub ไม่ได้ผมไม่ได้ฉลอง โอ้ยโอ้ยแต่แต่ผมมีเจ็ดสิบห้า sub แล้วเออมีเจ็ดสิบห้า sub แล้ว ต้องไปฉลองแหละนำคลิปนี้ต้องไปฉลอง ฉลองกินเค้กกินได้ หนึ่งพันแคลอรี่ โอ้ยโอ้ย ก็มีชา อ่า โอ้โอ้แบบตัวแบบดิจิตอลด้วยตัวแบบดิจิตอล โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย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  ไก่เข็นนมเกลือไก่เข็น ไก่เรียกว่าอะไรนะ ไก่เห็นอะไรเฮ้ยผมจำไม่ได้ ไก่เห็นแต่แบบนะแต่เอา ไก่เห็นนมมือใช่ไหมใช่ใช่ไหม ไก่เห็นนมมือ ไก่ ผมชอบกินไก่มากเลยบอกเลยแต่ไม่กินไก่หรอก มันมีวิตามินดี นี่แหละสาเหตุที่ผมฆ่าชายชาตรี เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนสไตล์ก่อนโอ้มีคนรอยผมมา เริ่มเปลี่ยนสไตล์แล้วใช่ไหมจากทีมแคสเกมกลายเป็นคลิปออกกำลังกายแล้วใช่ไหม แต่จริงๆผมเป็นซิกแพคจริงแต่มันก็ไม่เคยโชว์ให้ทุกคนดูเลย อย่าดูถูกเด็กนะทุกคนอย่าเพิ่งดูถูกเด็ก เด็กเขาก็มีได้ขนาดเพื่อนผมยังมีซิกแพคเลย ผมก็จะทำไมเล่นมวยไทยมา อะไรก็จะบ่นอยู่ได้ไอ้เพตลอดเลย อ่า โอเคแล้วเดี๋ยวสำหรับเกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้โอเคต่อ อ่าอ่าอ่า กันไฟเอ้ยกันไฟอารีนากันไฟอารีนา พอดีมันโผล่มาหน้าจอคือผมคิดได้มันโผล่มาหน้าจอผมพอดีอ่ะ อัดนานไม่ได้ทุกคนอัดนานไม่ได้ไม่งั้นอัดนานหรอกคลิปคลิปจะเสีย ทำไมเครื่องผมร้อนจังเลยอ่ะ โอ้โซฟา yes please no thank no thank no thank นี่โทรศัพท์นะ นี่โทรศัพท์เลย อะไรเนี่ยโอ้ผมผมผมนึกว่าดับไป อะไร loading mobile server เออโหลดแต่โหลดแบบ ปกติมันไม่มีการโหลดไม่ใช่หรอ เดี๋ยวมันอัปเดตใหม่แหละ ปกติมันเข้าเกมเลยนะ เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเมื่อกี้ได้เสียงปืนไปทุกคนนั่นไงมาแล้วเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู มา อะไรเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ซ่ามากเหรอ เก๋าเหรอเก๋าไฟสีใหม่อะ ไฟไฟไฟสีแดงอะเก๋ามากเหรอ มา เราเปิดเพลง Angel มีการการต่อสู้รัวเลย อืมเห็นไหมบอกว่าผมโหดไม่ตาย ตาย ตายซะ double kill trip เกิดจะพูดคำว่า triple kill หรือ triple kill เขาเลย triple kill จริงๆเลยดีนะ โดนไหม ฮ่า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  ตายไปซะ เดี๋ยวอย่าทำให้ผมโกรธไม่งั้นคุณจะกลายเป็นผุยผงเพราะผมเพราะ ผมจะยิงทุกคนครับ ตายไปซะนี่แก้แค้นคุณชัด sniper ใช่ไหมไม่ใช่ sniper หรอแล้วไปยิงเดียวตาย โอเคมีก็คือมาข้างนอก มีแต่คนรักฉัน ไม่ออกไปที่จากไหน คิวคิวคิว มีเท่าไหร่วะ แรกแรกแรก เน็ตตกด้วย เน็ตตกด้วย มามาเตรียมเตรียมปืนขึ้นมาไปไหน ไม่ได้ทำมันสมุดออกมาก่อน โอ้โอ้นั่นไง sniper ผมว่าแล้วมันต้องมี sniper นั่นไง sniper อีกแล้วคนเดิม ได้ได้ใช่ไหม จะดีใช่ไหม วิ่งมาก็จะไปประมาณสามสิบ Let's go Enjoy with the shotgun เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกระสุนกระสุน เมื่อกี้ใช่ sniper ไหมคนที่ผมฆ่า เอากาวกาว โอ้ใช้ปืนอันแรกเนี่ยใช้ปืน tutorial เนี่ย อะไรอ่ะ เด็กมือใหม่หมด ไก่เห็นนมงูนมงูเห็นนมไก่ อุ้ย triple kill นะเมื่อกี้นะ triple kill นะ ผมเคยฆ่าแบบเป็น ผมเคยเป็น เอ็ม วี พี อะฆ่าแบบ อะไรเนี่ย ถ้าอยากจะอีกครั้งหนึ่งเอาไม่ไหวแล้ว ผมจะไม่ไหวผมไม่ใช่ ใช้คีย์บอร์ดแหละไม่ไหวแล้ว มันวิ่งผ่านกระสุนไม่ได้หรอใช่ปืน ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโว้ย อ๋อ พี่หมูว่าเอง อ๋อ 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 ถอยมา อุ้ม ไป จอ จะไม่ผ่านกระสุนเลยไง จอไปไปเดี๋ยวผมเวลา จอ ยิงโดนได้ไงอ่ะ จอจอ โอ้ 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 โอ้ระเบิดตายไปซะ ไก่หินอ๋อไก่หินตีนโง่โง่โง่ โอ้มละตายมันตายไปหนึ่งตัวแล้ว โย มือโยคือชิ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้คือใช้ปืนยิงทีเดียวตายใช่ไหมต้อง headshot ใช่ไหมได้ผม headshot ตาย เอ็งจู ช็อตยิงจูยิงจู สวรรค์ที่มาของลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ชีวิต เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลงแล้วมันแล้วมันไม่ คือมันฝึกฝึกไป มันยังไม่ติดอันดับเลยเนี่ยผมฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย เฮ้ยมีมาตรงนั้น มา ว่าเก่าเหรอ มีมีปืน sniper เก่า เฮ้ยลานเชอร์มาดิมาดิ ผมตายด้วยระเบิดตัวเองเนี่ย ย่อ ย่อ ย่อย่อ อย่า อยาก มาดิ มาดิ ใช่ได้ดิวะ ได้ นี่ขนาดมี minigun แล้วนะเนี่ย เพราะว่าผมคือ Skibidi Rich Man กาวกาวกาว มัน triple kill แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันถึงเกม hard เนี่ยคนตาย โอ้ไม่ดีนะเนี่ยขอดู game pass เลยมันมี free spin เนาะมัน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 มี game pass นะที่ผมเคยเล่น ขอปืนเนี่ยขอปืนได้ไหม เฮ้ยโอ้โอ้มันเกือบแล้วเนี่ยมันเกือบ มันเกือบแล้วนะเนี่ยขอกระสุนมันไม่ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวได้ตังค์ขาย ผมอยากได้ plasma beam อ่ะอยากให้เกมมันมี plasma game pass รีรีวอร์ดเกมพาสพลาสมาไว้ เล่าสงครามที่โรงเรียนให้ผมเล่าสงครามที่โรงเรียนให้ฟัง คือเรื่องแบบเนี้ย คือมันแบบโหดร้าย โอเคผมได้ลูกซองผมได้ลูกซองผมจะกลายเป็นพี่ยักษ์แล้วผมจะกลายเป็นพี่ยักษ์ดีๆหมดแล้ว มาดิ โอ้ไม่หมดเลย ตายไปซะไม่ต้องมาอวดเก่ง คือโอ้มันมันมันมีแผนการแบบคือมันจะมันจะสแปมตัวรัวๆแล้วมันจะแบบ ได้เราต้องกลายเป็นสายสืบแล้ว ผู้หญิงโหดจังอ่ะ เอ้ยใช่ผู้หญิงไหมเดี๋ยวแต่ว่าผู้หญิง โอ๊ยโอ๊ย ไม่เรื่อง ว้า ว้า สำหรับคลิปนี้ก็พอมีเท่านี้เลยนะครับผมขอบคุณ